ว้าว <laughs> วันนี้พามากินหมูหันนะทุกคนโอ้โหดูความฉ่ำหนังเป็นหนังแก้วเลยเหมือนหนังกรอบๆเลยเนาะ
ใช่คือเสิร์ฟมาอลังการมากมาแบบมาเป็นตัวเลยอ่ะเธอ
ใช่มาเป็นตัวสีแดงๆแบบนี้เลยนี่เห็นไหม
ไม่ใช่หมูอยู่นี่หมูอยู่นี่
อ๋อเหรออ๋อเหรออันนี้หมูหันเหรอ
แล้วอันนี้คืออยากนำเสนอมากเป็นกุ้ง lobster Dragon Ball นะเขาจะมีน้ำซุปมาให้เสิร์ฟอย่างนี้ในราดลงไป
ดูความอลังการนี่นะเป็นกุ้ง lobster ตัวใหญ่ๆเหมือนทอดมากรอบๆนะเธอเนาะ
ใช่
มีเป็นบะหมี่ดราก้อนบอลนี่นะมีน้ำราดให้2อันนะมีอีกอันหนึ่งเธออันนี้จะเป็นน้ำซุปเขานะ
ใช่ก็คือจะมีผัก
เป็นเครื่องเคียงเขาแหละ
ใช่
ประมาณนี้ วันนี้คือจัดเต็มมาบอกเลย
เอาจริงเสิร์ฟมาอลังการขนาดเนี้ย1,300เองเธอ
ใช่คือราคาดีมากนะที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะครับตัวละ 1,300 บาท 1,300 บาทนี่คือมีเครื่องเคียงให้ทุกอย่างอย่างที่เราบอกเลยเนาะ
ใช่แล้วก็ได้ทั้งตัวแบบนี้เลย
ใช่ ให้ฟังเสียง ความกรอบของหนังอะเธออันนี้เขาจะเป็นแบบสูตรฮ่องกงนะทุกคนเธอหยิบให้ดูเธอหยิบให้ดูกินได้ทั้งเนื้อทั้งหนังเลยกินคู่กันแบบนี้
คือเขาจะเลาะกระดูกออกให้หมดแล้วนะ
ใช่จะเป็นหมูอ่อนๆนะเนาะ
มาลองกินกับป๋าดูเลย อืมพอแล้วตรงเนื้อ
หนังกรอบๆกับเนื้อนุ่มๆอ่ะ
เหมือนเขาทาซอสมาแล้วมันจะมีความหวานหวานหอมหอมๆอ่ะ
ใช่ใช่ ชอบความแบบเขาเลาะมาให้พร้อมกินเลยเธอโคตรสะดวกกับแบบเนี้ย
ใช่แล้วมาแบบเป็นคำๆแบบนี้เลยนะ
ไปฮะจิ้มกับน้ำจิ้มเขาเนี่ย จะเป็นน้ำราดเครื่องเคียงเขา กินเปล่าๆ
อืม
เสียงเหมือนกระจกเลยเธอ
อืม เธอโคตรกรอบอืม
กรอบมาก กับน้ำจิ้มฉ่ำๆแบบนี้นะฮะ เสียง
นุ่มจริงให้ดู texture เขามันจะมีความฉ่ำ
<laughs> นี่ นี่นี่นี่ เป็นแบบนี้เลยหนังประมาณนี้คือหนังอ่ะหมูเขาจะไม่ได้ใช้ตัวใหญ่มากไงหนังมันจะไม่เหนียวเนาะ
ๆใช่
หมูเป็นหมูอ่อนอ่ะ
มันจะกำลังกรอบๆแล้วน้ำซอสเขามันจะออกแบบหวาน
แบบนี้ ไป ให้ดูตัวแป้งมันโถเขาเนี่ยเขาจะทำมาเป็นชิ้นแบบนี้เนาะ
ๆใช
นุ่มมากทุกค่นเนี่ยบีบดูอะนุ่มมากเลย
อืม
มันจะมีทั้งกรอบทั้งนุ่มเลย
คือปกติเรากินหมูหันนะมันจะกินได้แต่หนังใช่ปะแต่เนี้ยคือกินได้พร้อมเนื้อเลยชอบมาก
ใช่เป็นสูตรฮ่องกงไง น่ะเห็นปะ คือกัดได้ทั้งเนื้อเลยอะร้านที่เราพามากินนะฮะจะชื่อ Dragon Belly ครับทุกคนเป็นร้านอาหารจีนเปิดใหม่ที่พัทยานะฮะเขาจะอยู่ในโรงแรม Mood Hotel แบบนี้นะฮะเป็นสีเหลืองๆน่ารักน่ารักนะฮะ
แล้วจะบอกว่าชอบราคาที่นี่มากทุกคนคือราคาเขาน่ารักมากดูดิกุ้ง lobster คือ
นี่คือเนื้อกุ้ง lobster ทั้งนั้นเลยนะอยู่ข้างใต้เนี่ย <laughs>
ใช่ เนี่ยโอ้โหดู ยังไม่
น้ำซุปเขาแลข้นเหรอน้ำซุปอ่ะ
ให้ดูกล้ามกุ้ง lobster เขา
อุ้ยเนื้อมันหนานุ่มว่ะเธออุ้ยข้างใน เป็นปั้นๆก้อนๆแบบนี้เลยวันนี้เธอสั่งมากี่อย่างอะที่สั่งมา
ห้าหกอย่างเบาๆเธอ
<laughs> แต่หมูมันตัวใหญ่มากนะ
คือไม่คิดว่าจะมาแบบใหญ่ขนาดนี้อะเธอตอนแรกนึกว่าแบบจะมาเล็กกว่านี้นะเนี่ยอันนี้คือมาอลังการมากดูเนื้อที่เราแงะออกมา
นี่เป็นก้อนแบบนี้เลยฮะไปฮะ ชามโคตรใหญ่ <laughs> เทียบกับตัวน้องแจ่มไหมเขามาแบบร้อนๆเลยนะเธอ
ใช่แล้วดูหอยคือมาแบบตัวใหญ่ๆเลย
นะ นี่หอยเป๋าฮื้อมาเป็นตัวๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ ไปฮะ เป็นข้าวอบ ร้อนนะเธอไม่เป่าอ่ะ
หอยคือดีมากเนื้อเด้งมาก
นี่
ข้างในเขาต้องใส่เป็นพวกขิงไว้ด้วยโอ้โหควันควันเธอดูควัน
โอ้โหร้อน <laughs> แล้วก็จะเป็นพวกสมุนไพรอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
เป็นคะน้าฮ่องกงเป็นอะไรแบบนี้ ชามโคตรใหญ่ <laughs> ร้อนร้อน
ร้อนมาก
บอกให้เป่าก่อนดูความฉ่ำความวาวของข้าวอบเขาเห็นไหมกินเปล่าๆก็อร่อยนะข้าวอบแบบนี้เนาะ
ใช่
กลิ่นมันหอมอยู่แล้ว
เหมือนน้ำซอสมันแบบเคลือบข้าวมาแล้วอะ
ใช่ใช่ ร้อนๆนะกินร้อนๆเนาะเค็มๆมันๆข้าวอะไรเงี้ย
มันจะออกเค็มๆมาเธอดีงาม
ในกลิ่นสมุนไพรแบบพวกขิงพวกอะไรนะกินตัดกับเห็ดหอมกับหอยเป๋าฮื้อนี่นะ
ใช
ที่เด็ดเนี่ยข้าวเขามาเป็นเม็ดตัวอวบๆเป่งๆแบบนี้เลยทุกคน
ชอบตรงที่ข้าวแบบยังเป็นเม็ดอยู่อะเธอ
มันไม่เละนะ
ไม่แฉะเลย
อันนี้สั่งเป็นอะไรมาอีกเธอ
สั่งมาเป็นหูฉลามน้ำแดง
ว้าวมาแบบร้อนๆแบบนี้เลยเธอ
ก็คือไปเยาวราชหากินแต่สิ่งนี้นะอันนี้ไม่ต้องไปไกลแล้วจ้ะมีที่พัทยาแล้ว
นี่เป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะอุ้ยน้ำซุปหอมมากเลยอ่ะ
อืมเธอ
คือโล่งอ่ะบอกเลย
คือโล่งมากพอกินรวมกันแล้วดีมาก
มันจะเป็นแบบน้ำซุปของเอกลักษณ์ของมันเลยนะหูฉลามนี่นะ
ใช่
กรึบๆนุ่มๆ <laughs> บอกให้เป่าก่อนร้อน <laughs> ว้าวอันนี้เป็นเป็ดปักกิ่งนะฮะมาเป็นเซตเลยวู้หนังมากรอบๆมาเป็นเซตอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นแป้งที่เขาไว้กินคู่กับเป็ดปักกิ่ง
อันนี้จะเป็นติ่มซำนะผมสั่งมาเอง ซาลาเปาฮะเก๋าหูฮะเก๋าให้ดูตัวโคตรใหญ่อันนี้จะเป็นอะไรจ๊ะ ซาลาเปาลาวานี่อันนี้คือทีเด็ดนะเธอลองฉีกอันนี้ให้ดูก่อนซาลาเปาโอ้ย้
โอ ย
ลาวาของแท้ ของแท้ <laughs> เยอะแบบนี้เลยนี่เอาไปแม่ดูดเลย ซาลาเปาลาวามันต้องแบบนี้นี่
มันจะหอมหอมมันมันหอมไข่เค็มมากเธอ
ใช่แล้วแป้งเขาแลนุ่มมากเลยเธอลองกัดสิ
แล้วกินร้อนๆคือฟินมาก โห
เป็นไง
ขนาดดูดไส้ไปแล้วยังทะลักอย่างนี้อยู่เลย
ยังฉ่ำอยู่เอางี้ดีกว่าฮะเก๋า
อืม
<laughs> ไม่ใช่ฮะเก๋าธรรมดานะฮะเก๋า
ตัวใหญ่แบบตะโกนดูดิดูดิอันนี้คือหนึ่งชิ้น
<laughs> ดูดิดูดิ ใช่ตัวใหญ่ๆเป่งๆแบบนี้เลย
ขอจิ้มกับจิ้งโฉมนี่
ไปฮะ ดูดิ
อืมเออ
ข้างในเป็นไส้กุ้ง
ใช่เป็นไส้กุ้งให้ดู
มาแบบเน้นๆ เห็นปะเนื้อกุ้งแบบเน้นๆนะเธอ ฮะเก๋ามันจะมีความแป้งหนุบๆเนาะแป้งหนุบๆเด้งๆแล้วก็กัดไปเจอแบบเนื้อกุ้งนุ่มๆนี่
ใช่ ไส้กุ้งคือฉ่ำมากเธอเดี๋ยวดูให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ก็คือกุ้งทั้งหมดค่ะไม่มีอะไรผสมเลย
ใช่ ใช่แป้งคือบางมากเธออันนี้เนื้อเป็ดของเราเราสั่งแบบเป็นทอดกระเทียมมานะทุกคนมาจานใหญ่ๆแบบนี้เลยดูกลิ่นหอมมากอันนี้เขาได้รวมอยู่ในเซตนี่แหละเนาะ
ใช
เซตเป็ดปักกิ่งนี่แหละนี่ผมอยากให้ดูหนังมากเลยชิ้นเขาใหญ่มากนะทุกคน
่
ชิ้นหนึ่งนี่เห็นไหม ดูเป่งๆใหญ่ๆแบบนี้เลย อื้อหือ เสียงโคตรกรอบ แต่แป้งเขาจะมีความเหนียวนุ่มเนาะ
ใช่เนาะ
คล้ายๆแป้งโรตีไหมเธอ
เนี่ยคือเสียงหนังเป็ดเลยขอกินหนังเป็ดเปล่าๆให้ดูเลย
เสียง ใช่ นี่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ฮะ ไปฮะแม่ เสียง โอ้โห <laughs> อันนี้คือ ตัวเซตหนึ่งเขาไม่ได้ให้มาน้อยๆนะทุกอุ้ยแป้งร้อนแป้งร้อนเขาให้มาเยอะมากนะเป็ด2จานจะหนังเป็ดอ่ะ2จานแบบนี้เลยแล้วก็เป็นเครื่องเคียงอะไรแบบนี้แล้วก็เนื้อเป็ดนะทั้งหมดเนี้ย990 บาทเธอราคาโคตรดีเนาะ
ใช่ คือ990 บาทเขากินคนเดียวจะหมดแล้ว
<laughs> กินไปแล้วประมาณ850ตอนเนี้ย <laughs>
อืม
แป้งนุ่มๆกับหนังกรอบๆเห็นไหมได้ยินเสียงไหม
อืม
หนังกรอบมากอ่ะเธอลองเนื้อเป็ดหน่อย จานเขาใหญ่มากนี่จานเป็นจานเปอ่ะ <laughs> เฉพาะเนื้อนะอันนี้เฉพาะเนื้อเลยนะ
นี่ นี
เขาขัด่มาไปทอดกระเทียมแต่จริงๆจะสั่งเป็นเมี่ยงก็ได้นะ
ใช่
ชิ้นใหญ่ๆมากเนื้อเป็ด กลิ่นหอมมากตอนยกมา
อืมพอ
คือกลิ่นหอมทอดกระเทียมอ่ะเธอ
คือมันจะมีความหอมกระเทียมหอมพริกไทยนะ อืม
เนี่ยเนื้อเป็ดหนาๆนุ่มๆแบบนี้นะเขาหั่นชิ้นมาแบบกำลังพอดีคำอ่ะกำลังเคี้ยวอ่ะ
เหมือนเขาผัดจนแบบน้ำซอสมันซึมเข้าเนื้อไปเลยอะเธอ
ใช่ใช่อันนี้พี่ให้ชิมของพี่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดปลาต้องโกไส้กุ้งอยู่ในติ่มซำอ่ะเธอนี่ข้างในจะเป็นไส้กุ้งดูเห็นไหม
นี่
เหมือนยัดเข้ามาในปลาต้องโกแล้วห่อด้วยก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ใช่
ราดน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วย แปลกใหม่ดีนะ และชิ้นหนึ่งคือชิ้นใหญ่มากดู
อืม คือมันจะมีความหอม texture ความเป็นปาท่องโก๋อะ
แต่ข้างในเป็นแบบกลิ่นกุ้งเนาะเนื้อกุ้งหนุบๆเนาะ
ใช่มันออกเค็ม
แล้วก็ราดซอสหอมๆหวานๆเนาะ
ๆค่ะ
จริงเราก็ยังไม่เคยกินนะ กินแบบทั้งเนื้อทั้งหนังพร้อมกันแบบนี้
ใช
ปกติเราจะแบบแยกมาเนาะแล้วเรากินแต่หนังก่อน
่ ใช่ โอ้โห
น้ำจิ้มเขาจะมีความแบบเค็มๆหวานๆหอมๆหอมแบบหอมมาก
ใช่
คล้ายๆน้ำราดข้าวหมูแดงแต่ว่าจะเข้มข้นกว่าเยอะ
โอ้อันนี้เข้มข้นกว่าเยอะมาก โอ้โห โคตรรั่น
นี่ครับผมให้ดูเมนูจริงๆที่ร้านเขามีอีกเยอะมากเลยนะทุกคนราคาเห็นไหม ราคาประมาณนี้นะครับเมนูติ่มซำเยอะมากเป็นของแปลกๆอ่ะราคาน่ารักดี ประมาณนี้นะฮะนี่ผมถ่ายให้ดูแบบสดๆกันเลย นี่หมูหันเห็นไหม 1,300 มาเป็นเซตแบบนี้นะแต่ต้องสั่งล่วงหน้า1ชั่วโมงนะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นดราก้อนบอลที่เรากินอ่ะเป็นกุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆกุ้งล็อบสเตอร์ แบบนี้นะฮะอาหารจีนของเขาที่ร้านก็คือเยอะมากนะทุกคนใครชอบกินอาหารจีนนี่คือมาที่นี่ได้กินแน่นอนนี่สีสันจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดแบบนี้ราคาก็ประมาณ200กว่าบาทแบบเป็นกับข้าวนะแต่จานเขาใหญ่นะฮะ เดินพุงกลางเลย
กี่เท้าจะแตกแล้วเธอ
อันนี้เช็คบิลมาเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวอ่ะนี่
นี่อันนี้เป็นราคาทั้งโต๊ะของเราเลยนะ ราคาประมาณนี้ก็ราคาตั้งต้น100กว่าบาท200 300เนาะประมาณนี้แล้วแต่เนาะมีแบบมี service
ใช่ แล้วจะบอกว่าชาที่เนี่ยเขาดีมากเมื่อกี้แอบดูดหอมมากอันนี้เราสั่งมาเป็นชาอูหลงนะแล้วก็ใส่ไข่มุก brown sugar
เป็นชาของจีนนะของผมสั่งมาเป็นอันนี้ชาต้าหงเผาเขาบอกว่าจะเป็นชาของจีนนะเป็นตัวดังเนาะเราก็สั่งมาลอง
ใช่ แล้วชาคือหอมมาก มาไข่มุก brown sugar หนึบหนับมาก
เออ
ร้านนี้เขาชื่อร้าน Dragon Belly นะเขาจะอยู่ในนี่เลย โรงแรม Mood Hotel เนาะเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มเลยนะ เอาเป็นว่าใครมาไม่ถูกเดี๋ยวใส่พิกัดไว้ให้ใต้โพสต์ตอนเนี้ย ขอเปลี่ยนชุดก่อน
เข้าง่ายๆนี่มีที่จอดรถอยู่หน้าร้านเนี่ยแล้วก็เข้าจากโรงแรม A1 อ่ะข้างๆโรงแรม A1 เนี่ยที่เป็นเรือตรงเนี้ยเห็นไหมฮะเข้ามาที่พัทยาซอย3อะเนาะอะไรทำอะไร ทำอะไร
เราจะแบบว่าโพสท่าไงกับร้านไงแบบจีนๆแนะนำว่าแต่งชุดแบบจีนๆมานะคือเหมาะกับร้านมาก
อ๋อ อ๋อ <laughs>